พ่อเคยบอกมัน ตั้งแต่รุ่นปู่นะมีตั้งแต่รุ่นปู่มาผมก็
แล้วก่อนปู่ทวดเนี่ยก็เลยจำว่า
นะปู่ทวดจะมีตั้งแต่รุ่นย่าทวดปู่ทวดมาแต่ผมมาไม่ทันปู่
นะฮะ
ผมไม่ทันปู่เกิดไม่ทัน
อืม
ก็มีแต่มาตั้งแต่รุ่นนั้นแหละ
ปู่ชื่ออะไรนะฮะ
ปู่คลาม
อ๋อ แล้วก็มารุ่นพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะ
ครับ ครับพ่อที่เสนอระดาอ่อน
เสนออ๋อ
ก็มีพี่น้องสี่คน
ปู่เนี่ยมีพี่น้องกี่คนอ่ะคุณปู่อะ
ปู่นี่ รู้สึกว่าปู่จะคนเดียว ที่รู้จักคนเดียวปู่
อ่า
แต่เนี่ยทางย่านะมีหลายคน ย่าคนพื้นที่ที่นั่นแหละ แต่ปู่นี่ไม่รู้คนจากทางไหน เขา แต่ทุกคนทางบางปะอินหรือเปล่าปู่ทางทวดแม่ของปู่วิธีเป็นคนทางบางปะอิน เราก็ไม่รู้
ทีนี้ คุณพ่อนี่มีพี่น้องสี่คนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็เป็นพิพาทหมดนะฮะ
เป็นหมด ก็หากินด้วยพิพาทสมัยก่อนไม่มีไร่มีนานี่ก็ทำพิพาทหากิน
อืม
ก็หัดกันมาข้าปู่นั่นแหละ ก็ เมื่อก่อนไปไหนมันลำบาก ไปงานทีก็ต้องแบกกันไปหามกันไปไม่มีรถสมัยเหมือนสมัยนี้ผมเด็กๆก็ทันนะแบกไปทุ่งนา หลายหลายกิโลแบกกันไป ไปเกือบติดหนองแซงนะไปจริง
อ่าพี่น้อง พ่อนี่คือยังอยู่ครบไหมฮะ
เสียหมดแล้วครับ
อ๋อเสียหมดแล้ว
เสียหมดทุกคนก็มี ลุงนิดสนิทระดาอ่อนคนโตแล้วก็มาเสน่ห์ระดาอ่อนคนรอง คนที่สอง เสนียมกระทุ่มเขต คนที่สามแล้วเสนอระดาอ่อนคนที่สี่
อืม
คุณพ่อคนที่สี่ ก็ ไม่มีใครเป็นลูกของลุงก็ไม่มีใครเป็นสักคนไม่มีหัดเลยไม่มีหัดตรงนี้เลย ก็มีครอบครัว เสนอคุณเสนอระดาอ่อนพ่อเสนอระดาอ่อนนะหัดเป็นทุกคน
อืม ทีนี้ แล้วตอนนี้ใครดูแลเครื่องที่บ้านฮะว่า
ก็ พ่อพอแม่ผมเสียพ่อเขาก็ได้แฟนใหม่ ก็เลยยกเครื่องให้เขาดูแลเพราะ พ่อเขาก็มีลูกสาวอีกคนคนเล็ก กับแฟนใหม่เนี่ย ก็เลยยกให้เขาดูแลไปทางบ้านทั้งเครื่อง ก็อยู่ที่วัดไก่จ้น
อืม
ที่ท่าหลวง ตำบลท่าหลวง ก็ให้เขาดูแลไปจนทุกวันนี้ก็ยัง ถ้าไม่มีคนดูแลมันก็ ต้องสุมทิ้งไว้อย่างนั้นใช่ไหมก็เลยต้องให้เขาดูแล
แล้วมีคนประจำวงไหมฮะตอนนี้
มีก็ลูกศิษย์พ่อเขาที่นั่นก็ยังมีอยู่นะ แต่คนเก่าๆตายกันหมด เนี่ยอย่างลุงน้าจวบเนี่ยเพิ่งตายเมื่อวันจันทร์เนี่ยเป็นคนเก่าแก่คนฉิงสมัยก่อนเลยแหละ ท่านก็บวชเป็นพระยังได้เป็นเจ้าอาวาส ก็มรณภาพ เมื่อวันจันทร์เนี่ย
อืม ทีนี้ความสัมพันธ์เคย รู้จักประวัติคร่าวๆนะคือ อย่าง ครูประสิทธิ์ถาวรเขาก็อยู่แถวแถวนั้นใช่ไหมเป็นญาติกันหรือเปล่าก็นั่น
ไม่ใช่ญาติหรอก อยู่กันอย่าง ครูประสิทธิ์ถาวรเคยอยู่ท้ายท่าเรือ ทางผมจะอยู่ทางเหนือ เขาเรียก เหนือคนละมุมอำเภอกันนะ ผมไม่มาติดทางเสาให้เลยไปหน่อยก็เสาให้ของครูประสิทธิ์เขาอย่าไปติดไปทางอรัญยิกทางนครหลวงนู่น ไปทาง ท้ายๆท่าเรือเขาอยู่แต่ก็รู้จักกัน เขาก็มีวงอยู่วงครูพูนชื่อวงครูพูนอยู่แถวบ้านครูประสิทธิ์เนี่ย จำนามสกุลไม่ได้แล้ว
เป็นวงที่ครูประสิทธิ์อยู่หรือยังไงฮะ
น่าจะใช่นะ วงครูพูนเนี่ย เมื่อก่อนก็จะมีสองวงวงครูพูนกับวงวัดไก่ชนบ้าง ก็เมื่อก่อนไม่มีเยอะเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายวงแล้วแต่ก็ใช้คนรวมๆกันนั่นแหละ ก็
อืม
เหมือนสมัยนี้มันก็ใช้คนรวมกัน
อย่างนักปี่พาทย์ที่มีชื่อเสียงที่เคยไปอยู่ที่บ้านมีใครบ้างฮะเคย
ก็มีกฐินวงเชื้อ นะครูพินิจฉายสุวรรณ ก็เมื่อก่อนนี้ก็ตอนยังไม่ได้เข้ากทมก็ไป ไปมามาอยู่
อืม
ไปก็หากินนี่แหละกินละนาด แล้วจะ ก็มีหลายคน อาจารย์วีระอาจารย์เตี้ยก็มีชื่อเสียง ครูพลก็เคยอยู่ที่บ้านค
อืม
รูพลน้อยนิดเนี่ย
ธีรพลน้อยนิดอืม
อยู่เล่นอยู่กับผมมาตั้งแต่ป.5 แหละ เมื่อก่อนว่าปิดเทอมทีก็จะไปอยู่ที่บ้าน2 เดือนเปิดเทอมก็จะกลับมาปิดเทอมก็จะไปอยู่เงี้ย จนโตมาถึงครูพลถึงมาอยู่บ้านครูโม
อืม
รุ่นโตแล้วอ่ะ
แล้วอย่างงานประชันเนี่ยใครจะเป็นคนระนาดประจำวง
ก็มี พี่น้อยศักดิ์ชัยระดาอ่อน นะก็ลืมบอกว่าเขาก็มีชื่อเสียงอยู่ พี่น้อย ศักดิ์ชัยระดาอ่อนกฐินวงเชื้อจะผัดกันสองคน
อืม
ผัดกันตีเวลาประชันน่ะ คือก็จะผัดเพลงกัน ถ้าเพลง ยาวๆทยอย ยาวๆก็ให้พี่ถิน ถ้าเพลงแบบสั้นๆอย่างทยอยยวนทยอยเขมรเนี่ยพี่น้อยถ้าอย่าง เขมรลาดแขกโอดทยอยในเนี่ยก็พี่ถิน เนี่ยก็จะมีระนาดก็จะระนาดไหว พี่น้อยก็จะตีพวกโอลาวแขกลพบุรีเนี่ยก็จะถนัด เขาก็ จะแบ่งเพลงกันตีเวลาประชันนะเดี่ยวก็จะแบ่งกันอ่ะตรงนี้ซ้อมมาอย่างนี้ แบ่งกันเดี่ยว
อ๋อแล้วลูกทีมก็คนที่บ้านใช่ไหม
คนที่บ้าน
อย่างที่ประชันงานใหญ่ๆเลยแนะนำสักงานหนึ่งนะที่ว่าใครนะ
ก็มีหน้าพระที่นั่งพระเทพ อันนั้นก็พี่ถินตี ที่ วิไล ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรน่ะท่าช้าง นะตรงนั้น
อืม
พระเทพเสด็จก็ตีสามวงก็มีวงพี่ปื๊ด แล้วก็วงวัดไก่จ้น แล้วก็วง บัวทองมั้งสุพรรณบุรีเนาะ
อืม
น่าจะใช่ นะที่ว่าหน้าประเทศแต่ว่าที่ชั้นกับดิยปณีตเนี่ยหลายหน ตั้งนั้นที่วัดโพสองหนมาวัดชุมพล อันนั้นก็พี่น้อยตีก่อนที่แรก พี่น้อยศักดิ์ชัยตีกับลูกครูปุยเนี่ย ลูกครูปุยหลานครูปุย
ใครนะพี่บัตรเหรอ
ไม่ใช่ลูกเขาอะชื่ออะไรล่ะ
เปียกเหรอ่ะ
พี่เปียกพี่เปียกพี่เปียก
ครูเปียก อืม
ตีกับพี่เปียก รู้สึกจะมีพี่ตุ่มด้วยนะตีเลยพี่ตุ่มก็ไปตีนะ
อืม
ตีวงครูปุยอ่ะสมัยผมยังเด็กอยู่ตีกับพี่น้อยอ่ะ
อืม
พี่ปื๊ดไปทำโขนอยู่ข้างล่างมีอยู่ปี
อืม
ไม่รู้ปีไหนนะ มีอยู่ปี
อืม
แล้วก็จะขึ้นมา พอโขนเลิกก็จะขึ้นมาห้ามทัพคือขึ้นมาก็ร้องเพลงลาแล้วก็เดี่ยวสารถีพี่ปื๊ด
อืม
เอาเครื่องมาตั้งกลางศาลาเครื่องที่ทำโขนอยู่
อืม
ก็ แล้วก็ตอนหลังก็ไปวัดชุมพล อาจารย์เจริญนะแกย้ายไปอยู่วัดชุมพลก็ไปประชันที่นั่นอีก
อืม
ประชันจนรู้จักกันครับเยอะพอดีจนสนิทกันนะ
เอาประชันกันหลายเที่ยวเลย
หลายเที่ยว
ดูยาบันนิดใครบรรเลงนะฮะแล้วนะ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ เจี๊ยบ ลูกพี่ไก่นะเจี๊ยบเขาชื่ออะไรกันเราจำชื่อ
สืบสุดอ่ะ
สืบสุด แล้วตอนหลังก็ถึงมาติ๊ก
อืม
ปีระยะแรกปีแรกๆเลยประชันกับเจี๊ยบ เวียบัณฑิต ก็เดี่ยวแขกมอญกัน ทั้งสองวงนะทั้งวง วัดไก่จนแล้วก็วงเวียบัณฑิตพอจบ เดี่ยวแล้วก็ เลิก ตีเพลงลากันพอมายุคสองนี่ก็พี่ถินเจอกับติ๊กแล้ว
อืม อ๋อนั้นรุ่นแรกอันนี้รุ่นสองแล้ว
แล้วก็ พี่ถินมาอยู่แล้วพี่ถินมาเข้ามาอยู่กรุงเทพก็
แล้วมีการตัดสินมีอะไรไหมหรือก็ดู
ไม่มี ติงานวัด
ด้วยสายตา
ดูเลยสายตา แล้วมัน
ดีคนละอย่างนะครับหรือไง
ฮะ อย่างวงครูปุยเพลงมอญเราสู้ก็ไม่ได้ แต่พอลงเพลงไทยปุ๊บก็เสร็จเรา
อ๋อเพลงไทยใช่ไหม
ฮะสมัยก่อนเนี้ย เพลงนางหงเพลงอะไรเขายังไม่รู้จักกันเลยเรื่องนางหงเรื่องอะไรของเราตีมาก่อน
อืม
ลุงดิดเนี่ยคนตีคนต่อให้ตีมาก่อน ถ้าเพลงมอญเนี่ยเขา เครื่องหนังเขาเก่ง แต่พอมาตีของแขกเนี่ยเขาไม่ถนัดใช่ไหมเขาเล่นเขาชอบตะเพิงตะโพนเปิง
อืม
เมื่อก่อนแล้วไม่ได้ประชันกันคืนเดียวนะ2 คืนนะ2 วัน 2 คืน
อืม อืม
คือว่า พอเสร็จก็นอน พักพอเช้ามาก็เอาตีกันอีกแต่เพลงมอญเนี่ยตีกันไหม เมื่อก่อนเพลงมันเยอะมัน
ใช้เครื่องมอญใช่ไหมทั้งสองวง
เครื่องมอญครับ สี่โค้งน่ะที่บ้านมีสี่โค้งสมัยก่อนมีสี่โค้ง
อ๋อคนละนาดก็มีสองคนใช่ไหมที่บ้าน
ที่ประชันกับวงครูปุยทีแรกก็ลุงนิดตีกับครูปุยนะตี ยำคำเนี่ยยำไทยเนี่ยไอ้ยำมอนเนี่ยลุงนิดกับครูปุยตีกัน พอคือหลังก็พี่น้อยตียำไทยทางนู้นก็ไม่ได้แล้วทางเราเล่น13 ภาษา เล่นอย่างนั้นเดี๋ยวทางนั้นนางหงไปเลย3 ชั้น6 ชั้นนี่ตอนนั้นไม่ได้3 ชั้นเดี๋ยว6 ชั้นไปเลย เดี๋ยวเราวงมา6 ชั้นไปออกบุญลงก็เดียว ทางนู้นก็เลยไม่ได้ก็เงียบไม่ได้ตี เพราะสมัยก่อนนี้มันเพลงไอ้เพลงนางหงเพลงอะไรก็ไม่ค่อยได้กัน แต่ที่บ้านน่ะได้เยอะ เพราะลุงนิดก็ได้มาจากในกรุงเทพนี่แหละนะ พอมาอยู่ลุงนิดก็มาอยู่บ้านครูองค์การมาตั้งนานเลย อยู่บ้านคุณครู มาจะเล่นไล่ไอ้ครูประสิทธิ์นั่นแหละลุงนิดนะมาอยู่กรุงเทพแต่นี่ไปอยู่บ้านคุณครูแล้วก็มาอยู่บ้านครูองค์การกิจชื่น
ครูองค์การกิบชื่น เป็นญาติปะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือ เมียครูองค์การคนที่บ้านคนแถวบ้านคนตะเข้
อืม
คนเลยวัดไก่จ้นไปหน่อย
อืม
ว่าชื่อปาทองสุข เป็นแม่พี่เป้ผมน่าจะใช่แม่หรือย่า
อืม
นั่นแหละ แกก็เอาลุงพอลุงหนิดเข้ามาอยู่กรุงเทพแกก็มาไว้ด้วยก็มาอยู่วัดพิเรนเนี่ยแหละลุงหนิดไปตีระนาดอยู่วัดพิเรนสมัยก่อนเนี่ยทำละครทำอะไรลุงหนิดคุณนี่เก่งละครเก่งอย่างนั้น เขาก็อยู่วัดป้าทองสุขมาอยู่ เวลาครูต่อเข้าไปบ้านคุณครูก็เอาลุงหนิดไปด้วย ก็จะเอาไปด้วยตอนนี้ลุงหนิด มันไม่ชอบไปคนเยอะ ลุงบอกคนเยอะมากก็เลยไม่อยากเข้าไป ก็อาศัยต่อเพลงกับครูต่อ